ซื้อ Lenovo Tab Plus มาจะเปิดโหมด พี ซี แบบนี้ทำยังไง เดี๋ยวแตมพาไปดูค่ะ
ให้พี่ทุกคนนะคะ กดเข้าไปที่ไอคอนการตั้งค่าค่ะ เสร็จแล้วก็เลื่อนตรงนี้ลงมานะคะ หาคำว่าคุณสมบัติขั้นสูง เราก็จะเจอกับโหมดทั้ง สาม โหมดตรงนี้นะคะ อันนี้เราต้องการเปิดเป็นโหมด พี ซี หรือว่า Desktop เนี่ยก็กดติ๊กอันแรกได้เลยค่ะ ปึ๊บ แล้วก็กดติ๊กเขียวตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าโหมด พี ซี เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวระบบเขาก็จะอัปเดตเป็น Desktop ให้แล้วเรียบร้อย
ง่ายใช่ไหมคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าพี่สนใจ Lenovo Tab Plus นะคะ สินค้ามีพร้อมส่งค่ะ พิเศษถ้าสั่งกับ NET PLUS ตอนนี้นะคะ ก็แถมไปเลยค่ะ ปากกา Lenovo เคสเอาไว้ใส่พกพาค่ะ เผื่อเราเอาไปใช้งานข้างนอกไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม หัวชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์นะคะ แล้วก็สายชาร์จค่ะ แถมฟิล์มกันรอยไปให้ด้วยนะคะ ของแท้ส่งฟรีมีประกันศูนย์แท้ Lenovo ให้ หนึ่ง ปีเต็ม หากสนใจก็กดด้านล่างซ้ายมือได้เลยค่ะ หรือพี่ๆมีข้อมูลอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เลย NET PLUS เจอจริงเรื่องไอที